งนะฮือลงหยังพุงนะ สวยแหละ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตื่นมาก็ เฮ็ดเวียกในครอบในครัวขนของออกมาแช่ ลูกสาวก็ล้างถ้วย หิ้วฝุ่นมาใส่ดอกไม้เฮาบ่พอซ้ำเขามาส่งกระปุ่นพี่น้องเอ้ยเขามาส่งกระปุ่นแล้วก็บ่ได้ไปหิ้วเอารอบสองเฮาบ่พอซ้ำเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่อัน ดอกไม้พูนพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำเบิดไปแพ็คหนึ่งนะคุณพี่เหลือ เหลือสองขวด น้ำแพ็คหนึ่งนะ กระปุ่นสามสิบโลค่ะโอ้โห ขอบคุณพี่หลายๆเด้อขอบคุณพี่สาวทางไต้หวัน จัดหนักจัดเต็ม กระปุ่นสามสิบกิโล จุจุ ซัมเมอร์หนึ่งลัง เป๊ปซี่เบิดไปแล้ว โผสามสิบโลป้าติ ลูกชิ้นฮอนดอก ลูกชิ้นเห็ดน้ำมันน่ะนะสองโลแล้วสิหนึ่งกินสามโลเนาะ วันนี้ก็มีข่าวดี แต่เศร้าพี่น้องเอ้ย โอ้อีร้อยมาเห็ดน้ำมันนี่ย่อย กำลังเอาออกมาแต่ตู้พี่น้องตีนไก่สองโล เตรียมจะทำน้ำ ข้าวปุ้น เจดำแล้วสิมาทำข้าวสิป่นเห็ดเพื่องพี่น้อง กำลังสิย่าง พูน ปลากระสามโตกระสามโล ปลาเค็งแต่มือนั่น วันนี้จะมีข่าวดี อะไร มาส่งกระปุ่นก็ส่งแตะเด็กเลยเด้อพี่น้องตั้งแต่ หกโมง นี่ ได้รับข่าวดีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่อวยพรวันเกิดให้หลานสาว ในสิได้ เมื่อวานก็เบิดไปสองร้อยขายา ไปฉีดยาเงินหับมาร้อยดอนกระจกไปแล้ว แล้วก็เอามาคืนแหละ นี่ ร้อยดอน ได้สามพันหนึ่งร้อยเนาะ ก็สิไปซื้อเค้กวันเกิด ให้ลูกสาว ให้หลานสาวของคุณป้าทางอเมริกา ก้อนหนึ่งสี่ร้อยบาทเนาะเหลือหันกับสิผูกแขนในเพิ่นแล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาจักหน่อยเปิดเรียนพี่น้องวันที่หนึ่งกันยาเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ และกา ไม่ใช่แหละ ของพี่สาวทางกำแพงเพชรสามร้อยบาทเนาะ มาอวยพรวันเกิดให้หลานสาวผูกแขนหลานสาวเนาะสามร้อยบาท นี่ ขอบคุณหลายๆแล้วก็ของคุณยายทางกรุงเทพห้าร้อยเศร้าบาทเนาะ นี่ แล้วก็ของอ้าย ผู้ซื้อกันกบนั่นแหละ ซื้อกบสวยเจตวนเนาะก็ห้าร้อยบาท นี่ มาผูกแขนให้หลานสาวกับพอดีเป็นทุนการศึกษาให้หลานสาวนะก็สิผูกแขนให้เพิ่นเนาะนี่ก็สิเอาไปซื้อเค้กหกร้อยเนาะแล้วก็พี่นางเพิ่นก็ให้ซื้อเค้กให้ก้อนหนึ่งสองร้อยห้าสิบสิไปเอาสองก้อนมื้อนี้อยู่ร้านบ่าวมีเนาะนี่รวมเป็นเงินเท่าไดเนาะหนึ่งสามพันสองสี่หกแปดสิบสี่พันสี่ร้อยเนาะสำหรับวันเกิดหลานสาว อันนี้เป็นเงินเนาะฮะฮะเออทั้งพี่นางทั้งอ้ายหั้นแหล้ว มาอวยพรวันเกิดให้น้องสาวตั้งได้แหละกวาดเฮือนทูเฮือนล้างถ้วยละไปแหละพี่น้องสิเข้าห้องน้ำเลยลูกสาวเฮาสิเป็นคนบ่บ่เว้าเด้อพี่น้องเป็นคนเว้าบ่เป็นแบบเว้าเว้าบ่เป็นนั่นซะเป็นคนซ่าแน่จังไดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยอ้ายผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เมตตาน้องๆหลานๆตลอดมาเบิ่งแยงตลอดมาขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนกิจการงานรุ่งเรือง ที่จัดสุดใหญ่ไพ่กระพริบสุดๆก็คือเอื้อยทางไต้หวันเนาะ <laughs> เป็นนัวสามโล <laughs> อิ้วโอ้ถึกใจขนาดจัดใหญ่จัดเต็มผูกกระปุ่นกันสามสิบโลปลานิลสามโลตีนไก่สองโลลูกชิ้นห้าโลเนาะแล้วก็เครื่องดื่มอีก โอ้ย จัดใหญ่จัดเต็ม ขอบคุณหลายๆเนาะคันงานสู่คนร้านไพ่ก็จัดสุดใหญ่ไพ่กระพริบ ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งที่แย่งขอให้ทุกคน เอื้อยอ้าย ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนกิจการงานของเฮือนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อขอบคุณหลายๆดีใจเฮากันนั้นเถื่อก็เว้าผิดเว้าถือเว้าค่อยเว้าแห้งก็อย่าถือสาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นคนบ้าๆบอๆแบบนี้แหละพี่น้องบ้าๆบอๆแต่จริงใจบ่ได้เคยตัวบ่ได้เคยตอแหลเนาะไปบ่เว้าหลายหิวข้าวแล้วสิไปเฮ็ดกินก่อนจักหน่อยเจ๊ดำขึ้นมาอ่าอีหล่าเอ้ย ไปหาขุดอันนั้นเด้อละไปเลี้ยงงัว หัวข่าหัวเชียงไข่เด้อ นี่พี่น้องย่างเห็ดเพื่องเนาะ ได้รับข่าวดีรัวๆมื้อนี้เนาะ ผูกแขนหลานสาว แล้วก็ช่วยจักหน่อยก็สิไปเอาเค้กพี่น้องจ้า อย่างไรก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยอ้ายเด้อ ขอบคุณหลายๆ เจ๊ดำสิมาจากโมงเนาะ บ่าวบอยว่ากินกลางเว้นนี่แหละว่าสันกินเที่ยงนี่ว่าสันพอดีหิวๆเพิ่นว่า <laughs> หิวหิวๆมันจังแซ่บว่าสัน เอาคือแตกเสย บ่ได้ต้มพี่น้องว่าสิต้มเอามันจังไว้เพิ่นโอ้ยมันบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาก็พอดีแท็กเพิ่นซอเกตแล้วแต่ว่านี่เพราะตัวบักใหญ่ ตีนไก่กับบ่ทันได้สับหาออกมาแต่ตู้เนาะ ไปคุณหัวขาอ่อนมาให้หน่อยเด้อ หัวขาอ่อนหัวสิงไข่ อีหล่าเอ้ยมากอกน้ำเด้อนี่เด้อกอกอันนี้นะมันว่างอะไรในตุกนี่ มันจะกเก็บใส่ถุงไว้ หกร้อยบาทเนาะกระปุ่นเข้ามาส่งมาเช้านี่พี่น้อง
ร้อยกับลงเฟซเอาลงติ๊ก
หกร้อยบาท อันนี้ก็ซ้ำมัน ใส่นะมากกับ บักอ้วนเอาตีนไก่มาให้กับบ่เอาขึ้นเนาะ สามสิบโลป่ะเขาเจ้าขี่รถจักรมาส่งพี่น้อง ขี่รถจักรมาส่งเช้านี่ เขาบอกโอ้คัน หนูมีผู้ใหญ่ใจะดีจัดให้แล้วก็สิ ซื้อเค้ก น้อยๆเนาะ มาเป่าในผ้าขาวว่ะเฮ็ดให้เพิ่น ก็โอ้ยเป็นบุญหลายๆแหละที่ผู้ใหญ่ใจะดีเพิ่นจัดให้ จัดหนักจัดเต็ม ดีใจแหละ
แห้งจบ
ปีใดกาผู้ใหญ่ใจะดีจัดให้บ่ได้เคย ห่างบ่ได้เคยระยะ
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
ขอบมานั่งดีๆแล้วขอบคุณป้าลุงนะไหม นั่งดีๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณป้าลุงแล้วเด้อให้พรป้าลุงนำ
ป้าลุงเด้อ
ขอบคุณป่าลุงเด้อ ขอให้ป่าลุงอยู่ดีมีแรง มั่นยืนมั่นยืนเด้อ
ที่จัดวันเกิดให้หลาน หลานก็สิตั้งใจเรียน
ที่จัด
เป็นเด็กดีของพ่อแม่ก็เว้าเนาะ
ที่ ที่จัดวันเกิดให้หลาน หลานก็สิ <laughs>
ตั้งใจเรียนหนังสือเก่งๆ
อืมน้องก็สิหอมหัวแก้ม
เรายังเฮ็ดอันนี้อยู่
เฮ็ดคือเหม็นวะสันนะ
สำบายดีเออ เอามือมา
ไปหาล้างหน้าเด้อเด้อ
มือ
ห้ามน้ำ
นั่น
ยังจักสอบมันยานะ หึ
มาเอามือมา
อิ่มเอเล่แล้ว
นี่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 ผม บ่ให้บ่จับเลยเอามือมาให้ เอามือมาเอามือ มือสำบายดี สำบายดีเอามือมา
หน้าซิมริม
เออ
<laughs> เบิ่งผักแป้นกับเบิดผุ่นบ่จังว่าแดงคิรินั่นนั่นบ่หรือว่าเพิ่นมีดอกบ่ สะออนบักอื้อท่านผู้ชม พอมึงขึ้นเบิ่งอันปิ้งเฮ็ดให้แหน่เฮ้ย ให้ใส่แหน่ สะออนบักอื้อเครือมันน่ะขึ้นฮอดทะลุฮอดผู้พี่น้องผู้เด้ผู้พูนเข้าทางในน่ะเข้าซ่อนเข้าหาน่ะขึ้นทะลุผู้ ปื้อ <laughs> ฮิวใหญ่กว่ากระติกพี่น้องเอ้ย ขี่กันอยู่ป้าติ๊บเข่าใหญ่ลงอันนี้นะใหญ่อีหลีหรอ ปูอาดหมากนี่ก็ได้ เดี๋ยวมันชุกเข้าสิขายพี่น้องซื้อซอยในเด้อ หน่วยใหญ่แห้งก็เป็นตะมันเฮ้ยเอ้ยกระตูดกระตีดแบบนี้นั่นมันสุดๆมักอื้อนะ จักหน่วยเลย เห็นจักหน่วยแล้ววะ พี่น้องเอ้ย แบบใหญ่ขึ้นเมื่อเมื่อนะน้ำบ่ได้หดได้ เกิดเองอ้าวเจ้าเห็ดเครือมันตกดิเฮ้ย ฮะ เนี่ยเครือตกลงนี่ โถูความใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ติ๊บขาวใหญ่ อืม สี่หาพี่น้องเอ้ยหาหมาก หาหมากหกหมากใหญ่อุ้ยสะออนคัก หืมไข่ใหม่เฮ็ดหอมกุ้มๆอยู่ สะออนคักพี่น้องเอ้ย อืมขี่งัวตัวใดวะ ตื่นมาลูกสาวก็กวดใบม่วง นี่ดอกอันนี้ก็เป็นดอกพี่น้องเอ้ย ซ่อนๆขึ้น กำลังตัวนี้เป็นยอดตัวนี้เป็นดอกเป็นดอกอันนี้ดอกหล่นแล้ว ตัวนั้นก็เป็นคือกันพี่น้อง ดอกไม้นะมีถูกมุมถูกแจ แต่ว่ากระถางนะบดีเพ่ไปเลย เครื่องปลูกนะพี่น้องเอ้ย ดอกห้าวเรามาปลูกดอกไม้ <laughs> มักแห้งดอกไม้นะอยู่บ้านนะกะเดินน้ำหอมนะก็มีแต่ดอกไม้ หอมเด้ เอาขี้งัวมาใส่ อืม อยากเรื่องๆเอาขี้งัวมาใส่อยากเปลี่ยนกระถางอยู่ อืมเป็นดอกอันนี้ก็ได้ สามสี่ดอกส่องๆกันขึ้น อันนั้นต้นอันนี้ก็ กวักมรกต นี่ก็ ดอกพนา หาหกดอกพี่น้องเอ้ย จะมันเป็นดอกลาย กำลังเห็ดกินเสาสิกินเสาพี่น้องเอ้ย สิบ่ตายซะบ่ค่อยใส่ลายโพดแท้นี่ ขี้งัวนี่ หึ มันอิ่มแล้วได้งัวนะ แล้วกินข้าวเช้าแล้วก็สิหาเตรียมเครื่องไว้แล้วพี่น้องเอ้ย อีหลาขึ้นไปซื้อกะปิให้แม่นั่นละ เร็วๆเร็วพวมทันละเห็ดยังนี่ กะปิโลลืมซื้อมาพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านที่เมตตา ขอให้ซุมเจ้าบัสกูสุคนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อ ขอบคุณจากใจ ดีใจจนว่าบ่ออก ดีใจจนว่าบ่ออกเขาว่าอยู่เป็ดเป็ดบ่ดีใจจนว่าบ่ถือ